สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่ง ให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม ทางร้านขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ทุกการไลค์ การแชร์ การ Subscribe ทั้งหมดคือกำลังใจที่เราได้รับจากท่านค่ะ แนะนำติชมร้านค้าได้ทุกช่องทางการสื่อสารนะคะ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า เก้า รายการค่ะ ชิ้นที่หนึ่งเป็นกำไลทับทิมสยามงานมือหนึ่ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สามสิบเก้าจุดสาม กรัม หน้ากว้างกำไล สอง เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดแปด เซน ระบบล็อก สอง ชั้นแบบลิ้นเสียบและแถบล็อกอ้อมใต้ท้องเรือน ราคา แปดหมื่น บาท เป็นงานดีที่สวยแข็งแรงชิ้นหนึ่งนะคะ หน้างานใหญ่ ด้านหน้าจะประดับทับทิมสยามนะคะ แบบหลังเบี้ยและแบบเจียระไน เล่นแสงสวยงาม ลวดลายจะเป็นพ่นทราย สีทองสลับกับสีเงินนะคะ เป็นงานใหญ่ที่แข็งแรงใช้ทองมากกว่า สอง บาทค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชอบงานใหญ่ๆ ไม่ชอบงานเล็กๆนะคะ สังเกตว่าทั้งทับทิมหลังเบี้ยและแบบเจีย เล่นแสงดีทุกเม็ดค่ะ การทำเซตติ้งตัวเรือนแบบพ่นทรายสองสี สีเงินและสีทอง สลับกันบนหน้างานทำให้งานดูมีลูกเล่นนะคะ และท้องเรือนเป็นแบบพ่นทรายทั้งหมดค่ะ ต่างหูไพลินซีลอนล้อมเพชรตุ้งติ้ง งานมือหนึ่ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดหก กรัม ประดับเพชรเม็ดละห้าตัง สามสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดแปดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง หนึ่ง เซน คูณสูง สองจุดแปด เซน ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ไพลินซีลอนที่ประดับอยู่เป็นแบบ Color Change นะคะ คืออยู่ในที่ร่มจะเป็นสีน้ำเงินอยู่กลางแดดจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ไพลิน Color Change จะเป็นไพลินที่มีราคานะคะ ชิ้นงานนี้เพชรสวยขาวเล่นไฟดีนะคะ เป็นงานดีไซน์สวยๆ ที่มีคุณภาพชิ้นหนึ่งเลยค่ะ สังเกตสีเพชรเทียบกับ background สีขาวนะคะ เพชรขาวมาก ไฟดีมากค่ะ แหวน pink sapphire ล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดหกแปด กรัม ประดับเพชร สี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต หน้างานสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เซน กว้างเต็มหน้านิ้ว pink sapphire พร้อมใบ cer ของมาดากัสการ์ แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ชิ้นนี้ยังไม่ได้ชุบล้างนะคะ เนื่องจากแหวนขนาดค่อนข้างเล็ก หากคุณลูกค้าต้องการปรับขนาดแหวนจะชุบล้างทีเดียวนะคะ สินค้าทุกชิ้นก่อนส่งให้คุณลูกค้าเราจะชุบล้างทำความสะอาดให้ก่อนนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานสวย pink sapphire เม็ดใหญ่ เล่นแสงดีและเพชรก็ขาวด้วยนะคะ นานๆจะได้ pink sapphire เม็ดใหญ่ๆหลุดมาทีค่ะ เข็มกลัดโอปอประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ยี่สิบจุดหก กรัม ประดับเพชร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าเก้า กะรัต ก้านกลัดยาว สี่ เซน ชิ้นงานขนาดกว้าง หกคูณหก เซน ก้านล็อกแบบหัวจักร โอปอมาพร้อมใบ cer ราคา หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานใหญ่ที่สวยชิ้นหนึ่งนะคะ เจ้าของเดิมคัดเกรดของโอปอและเพชรในการประดับชิ้นงานชิ้นนี้ ตัวโอปอเป็นตุ้งติ้งด้านล่างเคลื่อนไหวได้ เป็นงานมีดีไซน์ชิ้นหนึ่งที่เมื่อนำมาใช้งานจะสวยสะดุดตานะคะ เข็มกลัดมุกญี่ปุ่นประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดหก กรัม ประดับเพชรเม็ดละ หนึ่ง ตังห้าเม็ด และเม็ดละ ห้า ตังห้าเม็ด รวมทั้งชิ้นงานเพชร ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง สาม คูณสูง ห้าจุดแปด เซน ก้านกัดยาว สี่จุดห้า เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานที่สวยมุก luster ดีนะคะ มุกญี่ปุ่นกลมวาว และเพชรเล่นแสงดีค่ะ เข็มกลัดพลอยงานโบราณ เรือนทอง สิบสอง เค หนัก หกจุดสาม กรัม สิบสอง เค คือทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประดับด้วยพลอยเขียวส่องและสปิเนลสีต่างๆ ชิ้นงานขนาดกว้าง สองจุดเจ็ด คูณสูง ห้า เซน ก้านกลัดยาว สามจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา เก้าพันแปดร้อย บาท พลอยเล่นแสงดีนะคะ เป็นชิ้นงานที่สวย นำพลอยหลายๆสีมาประดับรวมตัวกัน การเล่นแสงของพลอยแต่ละเม็ดและแต่ละสี ทำให้งานดูมีเสน่ห์ สีสันสดใสค่ะ จี้เพชรซีก ตุ้งติ้ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดสี่ กรัม ชิ้นงานขนาดกว้าง สามจุดสอง คูณสูง สี่ เซน ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ตัวเพชรซีกมาในสภาพดีนะคะ ครบทุกเม็ด แล้วก็ไม่มีแตกไม่บิ่นค่ะแหวนมรกตประดับเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดเจ็ดสอง กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต มรกต สองจุดหก กะรัต แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานที่สวยชิ้นหนึ่งนะคะ ด้วยการประดับบ่าข้างด้วยเพชรที่ขาวเล่นไฟดีแบบจิกไข่ปลา ดูเต็มหน้างาน และตัวมรกตสีเขียวสวยนะคะ และมรกตชิ้นนี้ไฟดีค่ะ ข้างในจะมีเส้นใยมรกต แต่ว่าไม่มากนะคะ ส่วนจุดดำไม่มีค่ะ แต่หากนำมาขึ้นบนนิ้วแล้ว ตัวเส้นใยมรกตจะเห็นไม่ชัดนะคะ เป็นงานสวยดีๆชิ้นหนึ่งเลยค่ะ แหวนเพชรซีกโบราณ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หนึ่งจุดเจ็ด กรัม แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา หกพัน บาท เป็นงานโบราณที่มาในสภาพดีนะคะ ตัวเรือนไม่บุบไม่บี้ ตัวเพชรซี่ก็เต็มทุกกระเป๋าค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ ทางร้านจะแจ้งทุกครั้งที่ทำคลิปเสร็จใน Line Open Chat นะคะ สอบถามสั่งซื้อหรือคุยส่วนตัวกับทางร้านได้ทาง Line Official ค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ